ครับท่านที่สองครับคุณสุทินสายสงวนครับ แล้วก็อีกท่านหนึ่งนะครับคุณอาภารัศมีนามณีครับ ก็ขออนุญาต เรียนเชิญท่านวิทยากรทั้งสามท่านนะครับ
เรียนท่านประธาน ท่านรองผู้อำนวยการวิชาการและวิจัย ท่านผู้แทนโครงการญี่ปุ่นศึกษา ศูนย์ญี่ปุ่นศึกษา ท่านวิทยากร คณาจารย์ ผู้เข้าอบรมทุกท่านครับ ที่จริง 2-3 วันก่อนผมเองก็ผมเชื่อพวกเราด้วยนะฮะเขาเพิ่งปลื้มนะครับ แฟนบอลญี่ปุ่น ที่เขาได้นำเอา วัฒนธรรมไปเผยแพร่ที่ เวทีโลกนะครับ ได้สร้างความประทับใจไปทั่ว ก็การที่เขา พร้อมใจกันเก็บขยะ บริเวณที่นั่งอัฒจันทร์ของเขา หลังจากที่ชมฟุตบอล ทั้งๆที่เขาแพ้นะครับ แต่เขามีสปิริต และผมคิดว่าวันนี้เนี่ย Do and Don't เราอาจจะภูมิใจกับชาวญี่ปุ่นมากยิ่งขึ้นนะครับ สำหรับวันนี้นะฮะในส่วนของการพูดถึงสถานการณ์ญี่ปุ่น จะมีผู้นำเสนอด้วยกัน3คนนะครับ ที่ทาง พิธีกรได้แนะนำไปแล้วนะครับ ผมขอเรียนซ้ำอีกครั้งหนึ่ง ในส่วนตัวผมนั้นเนี่ยจะ แนะนำเรื่องของ เศรษฐกิจในช่วง 2-3 เดือนนี้นะครับ ในส่วนของความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ คุณอาภา รัศมีนมณีนะครับ จะเป็นผู้นำเสนออยู่ทางขวามือของผม และทางด้านซ้ายมือ เกี่ยวเรื่องของสังคม กับการเมืองภายในญี่ปุ่นก็จะเป็นคุณอำภาแก้วกำกงนะครับ ทีนี้ในส่วนของผมเนี่ยนะครับ ผมอยากจะเรียนว่า หลังจากสงครามโลกครั้งที่2ญี่ปุ่น ซึ่งเขาถือว่าหายนะนะครับ แต่ว่าเขาก็ มีความมานะพยายามจนกระทั่งว่า เขาเป็นผู้นำเป็นมหาอำนาจทางเศรษฐกิจ แต่ถึงแม้ว่าเขาเป็นมหาอำนาจทางเศรษฐกิจนะครับ ทุกประเทศในโลกก็ต้องเจอกับวัฏจักรเศรษฐกิจก็คือมีขึ้นมีลง ก็มี ปรากฏว่าในช่วง 20 ปีที่ผ่านมาเนี่ย ประเทศญี่ปุ่นเองเนี่ยนะครับ ก็ภาวะเศรษฐกิจซบเซา จนกระทั่งว่า ประชาชนพร้อมใจกัน ให้ฝ่ายค้านขึ้นมาดูแลประเทศช่วงหนึ่ง แต่ก็ ไม่ได้ผลนะครับ ก็เลยต้องกลับมาใช้ม้าตัวเก่าก็คือพรรค LDP ท่านนายก รัฐมนตรีชินโซอาเบะก็เลย บอกว่าครั้งนี้เนี่ยจะแผลงศรละ เขาก็ มองเศรษฐกิจญี่ปุ่นว่าจะพลิกฟื้นได้ยังไงนะครับ เพราะฉะนั้นประเด็นนำเสนอของผมเนี่ยในช่วงระยะเวลา 5 นาทีเนี่ยนะฮะมี 3 ประเด็นด้วยกัน อันแรกก็คือว่าอาเบโนมิกของเขาเนี่ย ก้าวหน้าไป ประมาณไหนนะครับ ในประเด็นที่2ก็คือว่าตลาดหุ้นญี่ปุ่นนี่กระเตื้องหรือว่ากระตุก ไปในแนวทางไหน และประเด็นสุดท้ายก็คือว่า ญี่ปุ่นเนี่ยคนที่มองความก้าวหน้าทางเศรษฐกิจเนี่ยได้คำนึงถึงคุณภาพของประชาชนในชาติ ความสุขของคนของเขาด้วยไหมหรือว่าจะต้องตั้งหน้าฆ่าตัวตายกัน นะครับ ทีนี้ ในประเด็นแรกที่จะเรียนนั่นคือว่าอาเบโนมิกก้าวหน้า มากน้อยเพียงใดนะครับ ดอกสอนดอกแรกเขาก็ผ่อนคลายนโยบายทางการเงิน ปรากฏว่า นับถ้าเรามองว่าจากจุดเริ่มต้นที่เขาทำเมื่อเดือนธันวาปี 2555 นี่นะครับ ดัชนีนิเคอิก็สูงขึ้น เดี๋ยวในรูปถัดไปเราจะได้เห็นนะครับ อันที่สองก็คือว่า เขาทำพร้อมกันไปเลยก็คือการกระตุ้นเศรษฐกิจ ปรากฏว่าค่าเงินเยน ซึ่งตอนนั้นแข็งค่าเนี่ยครับก็อ่อนตัว และในอันสุดท้ายเนี่ยนะครับ ก็การปรับโครงสร้างของทางเศรษฐกิจ เขาก็พยายามที่จะปรับลดภาษีส่วนบุคคลนะครับ แล้วก็เพิ่มแรงงาน ปรากฏว่าในช่วงไม่นานมานี้เองเนี่ยนะครับ เขาก็พยายามนะครับที่จะ จัดทำโครงการในเชิงรุกก็ได้การเปิดฝึกอบรม แรงงานจากประเทศกำลังพัฒนาเนี่ยก่อนที่จะเข้าไปสู่วัฒนธรรมญี่ปุ่นนะครับ ก็คือว่า ต้องเป็นแรงงานคุณภาพ ได้รับการฝึกอบรมในระดับหนึ่ง ทีนี้ใน ถัดไปนี้นะครับ เราจะเห็นไหมครับว่า จากภาพเนี่ยดัชนีนิเคอิเนี่ยในอันนี้ผมนำภาพ2ปีมาให้ดูว่าหลังจากที่ทางนโยบายชินโซอาเบะและคณะเนี่ยได้ดำเนินการเนี่ย ก็มีความก้าวหน้าอย่างเห็นได้ชัดนะครับ ต่อไปในภาพถัดไปนะครับ อันนี้จะเห็นว่าค่าของเงินเยนอ่อนเมื่อเทียบกับดอลลาร์ ก็ไปในแนวทางที่ดี เราก็เอาใจช่วย ทีนี้ในประเด็นถัดไปในเรื่องของตลาดหุ้นเนี่ยนะครับ การที่เขาลดระเบียบขั้นตอนอะไรต่างๆ แล้วก็ จะปรับลดภาษีส่วนบุคคลให้ได้ใน จากที่มันขึ้นมาเนี่ยครับ ให้ลดลงมาจากต่ำกว่า 30% ใน 2-3 ปีข้างหน้า ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าอะไรก็คงจะดีขึ้นนะครับ ข่าวเมื่อสักสัปดาห์ที่ผ่านมานี่ปรากฏว่า มันไม่ถึงกับเคราะห์ซ้ำกรรมซัดนะครับ ที่ รถยนต์สัญชาติญี่ปุ่นก็ Honda เอยนิสสันเอย Mazda ซึ่งก่อนหน้านั้นก็โตโยต้านะครับ ต้องเรียกคืนรถยนต์ในรวมกันระดับ 2-3 ล้านคัน ด้วยเหตุผลว่ามีความบกพร่องทางถุงลมนิรภัย ก็ทำให้หุ้นของแต่ละ บริษัทยักษ์ใหญ่เหล่านั้นก็ลดลงนะครับ แล้วก็ ไปภาพถัดไปนะครับ เราจะเห็นว่าดัชนีผู้บริโภคของญี่ปุ่นนะครับก็ปรับตัวในแนวทางที่ดีขึ้นนะครับก็นี่ก็ต้องมองว่าเป็นอานิสงส์ของ นโยบายของท่านนายกใหม่และคณะ และในประเด็นสุดท้ายที่ผมจะเรียนก็คือว่าญี่ปุ่นนั้นนะครับถึงแม้ว่าเขาก้าวหน้าในทางเศรษฐกิจ แต่ว่าเขาก็ได้พยายามคำนึงถึง ความสุขของประชาชาติก็คือว่า เขาได้แสดงทัศนะในเวทีโลกจนกระทั่งภูฏานเนี่ยซึ่งเป็นประเทศที่มองดัชนีความสุขมวลรวมก็คืออยู่คนละขั้วเขาเนี่ยนะครับคือเน้นความสุขของคนเนี่ย happiness เนี่ย เชิญเลยเชิญญี่ปุ่นบอกถ้างั้นเนี่ยคุณก็มาเจอกันไหมก็คือว่ามาช่วยกันพัฒนาหลักเกณฑ์ที่จะวัดความสุข และอีกอันหนึ่งที่คือญี่ปุ่นเนี่ยนะครับในระดับรัฐบาลเขาพยายามทำในระดับองค์กรเอกชนหรือบริษัทเขาก็พยายามทำและแม้กระทั่งในระดับบุคคล อย่างในประเทศไทยเราก็จะเห็นว่า มีชาวญี่ปุ่นนะครับก็มาทำฟาร์มเกษตรอินทรีย์อยู่แถวปากช่องเนี่ย นั่นก็คือว่าทั้งที่คนนี้นะครับดั้งเดิมทีเดียวเนี่ยเขา อยู่ในภาคธุรกิจ แต่ว่าเมื่อทำไปครั้งหนึ่งเขามีความรู้สึกว่า ทำไมจะต้อง มุ่งกันแต่กำไรขาดทุนอย่างเดียวเขาก็หันมาแสวงหาความสุขให้ตัวเอง หรือแม้ว่าบริษัทเองเนี่ยนะครับในช่วงนี้เนี่ยเขาพยายามที่จะไปอบรมพนักงาน ทางด้านภาษาอังกฤษเนี่ยแทนที่จะอบรมในประเทศที่ราคาแพงก็ส่งไปอบรมฟิลิปปินส์อันนี้เขาเป็นความพยายาม อันนี้คือสิ่งที่ผมอยากจะเรียนว่า ญี่ปุ่นนั้นนะครับ ทางภาคการเมืองเขามีบทบาทอย่างมากในการพัฒนาเศรษฐกิจของเขา และในส่วนของผมเนี่ยก็จะจบไว้เพียงเท่านี้ต่อไปขอเรียนเชิญคุณ อาภารัศมีในส่วนของความสัมพันธ์ระหว่างประเทศขอบคุณมากครับ
กราบเรียนท่านรองผู้อำนวยการและก็ท่านวิทยากรทุกท่าน และก็สวัสดีท่านผู้เข้าร่วมการสัมมนาในวันนี้นะคะ ในส่วนของดิฉันนี่ก็จะนำเสนอในเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่าง ญี่ปุ่นกับเกาหลีใต้ และก็ความสัมพันธ์ระหว่างญี่ปุ่นกับจีนนะคะ ซึ่งจะเริ่มด้วยความสัมพันธ์ระหว่างญี่ปุ่นและเกาหลีใต้ก่อน โดยเน้นในช่วงเดือนนี้นะคะ ซึ่งสถานการณ์ความสัมพันธ์ระหว่างญี่ปุ่นเกาหลีใต้ได้ทวีความตึงเครียดขึ้นในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา เมื่อทางโตเกียวได้ทบทวนคำกล่าวขอโทษของนายโคโนะในปี 1993 เกี่ยวกับเรื่องของ กรณีเรื่องของ Comfort Woman นะคะ ที่ กองทัพญี่ปุ่นนะคะ ให้ผู้หญิงในเอเชียมากกว่า 200,000 คน โดยส่วนมากเป็นคนเกาหลี และก็รวมถึงจีนด้วยให้บริการทางเพศแก่ทหารญี่ปุ่นในช่วงของสงครามโลกครั้งที่2 ในช่วงปี 1939 ถึงปี 1945 นะคะ หรือที่รู้จักกันว่าเป็นโคโนะ Statement นะคะ ในปี 1993 แล้วก็ตามมาด้วยการกล่าวขอโทษของอดีตนายกรัฐมนตรีญี่ปุ่น นายมุรายาม่าในปี 1995 นะคะ และในยุคปัจจุบันนะคะรัฐบาลที่นำโดยนายชินโซอาเบะนี่ก็ได้ทบทวนเบื้องหลังของโคโน Statement มาเป็นเวลาหลายเดือนแล้วนะคะ แล้วก็ได้มีรายงานถึงคณะรัฐมนตรีเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานี่เองนะคะ เชื้อไฟก็ได้ปะทุขึ้นมาในวันอาทิตย์ที่ผ่านมานี้เมื่อเกียวโดนิวได้รายงานว่าเอกสารดังกล่าวมีการต่อรอง เรื่องการใช้ภาษาของทั้งสองประเทศของเกาหลีใต้กับญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็ ที่ทางการญี่ปุ่นก็กล่าวว่าเกาหลีใต้พยายามให้ได้ที่จะ กดดัน ให้ญี่ปุ่นเนี่ยจะต้องเกี่ยวข้องกับเรื่องที่ การที่ทหารญี่ปุ่นเนี่ย บังคับให้ผู้หญิงชาวเกาหลีเนี่ยให้บริการทางเพศในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองนะคะ ในส่วนของ รัฐมนตรี ต่างประเทศของเกาหลีใต้ก็ได้กล่าวว่า โตเกียวได้สำรวจและตัดสินเรื่องเอกสารดังกล่าวโดยอิสระนะคะ ถ้าโตเกียวประกาศ ผลของการทบทวนโคโน Statement อย่างนั้นทางการเกาหลีใต้ก็จะอ้างถึงทั้งในระดับประเทศและต่างประเทศก็คือเกาหลีใต้ไม่ยอมนั่นเองนะคะ ซึ่งนักประวัติศาสตร์กล่าวกันว่ามีสตรีมากกว่า 200,000 คนนะคะที่ เป็น Comfort Women นะคะซึ่ง ในเกาหลีใต้นี้ตอนนี้มีที่มีชีวิตเหลืออยู่นี่มี 54 คน แล้วก็มีอายุโดยเฉลี่ย 88 ปีนะคะแล้วก็ในทุกวันพุธที่กรุงโซลนะคะก็จะมีการประท้วงของคนเกาหลีอยู่หน้าสถานทูตญี่ปุ่นนะคะตั้งแต่ปี 1992 เป็นต้นมานะก็ประท้วงกันเรื่อยมานะคะ เรื่องของความสัมพันธ์ญี่ปุ่นและเกาหลีนั้นนะคะก็เป็นเรื่องแคลงใจกันมาตั้งแต่ยุคอาณานิคมนะคะที่ญี่ปุ่นเนี่ยยึดครองเกาหลีให้อยู่ใต้จักรวรรดิญี่ปุ่นในช่วงปี 1910 ถึงปี 1945 นะคะ ซึ่งเป็นเรื่องที่ ส่งผลถึงความสัมพันธ์ระหว่างทั้งสองประเทศมาจนถึงปัจจุบันนะคะในรูปนี้นะคะก็เมื่อ การประชุมนะคะสุดยอดความมั่นคงเอเชีย ที่สิงคโปร์เมื่อวันที่ 30 พฤษภาคม ถึงวันที่ 1 มิถุนายนที่สิงคโปร์ที่ผ่านมานะคะสหรัฐอเมริกาเนี่ยซึ่งเป็นประเทศมหาอำนาจแล้วก็เป็นพันธมิตรที่สำคัญของญี่ปุ่นแล้วก็เกาหลีใต้ในเอเชียตะวันออกเนี่ยก็ได้พยายามเข้ามาเป็น ตัวกลางในการที่จะ เรียกว่ากระชับความสัมพันธ์ของระหว่างทั้งสามประเทศนะคะทีนี้ก็แต่ว่า แต่ต้องเผชิญกับประเด็นเงื่อนไขทางประวัติศาสตร์ที่ทั้งญี่ปุ่นและเกาหลีใต้เนี่ยยังแคลงใจกันอยู่นะคะทีนี้ก็ สถานการณ์ความสัมพันธ์ระหว่างญี่ปุ่นกับเกาหลีใต้ก็ต้องติดตามกันต่อไปว่าจะคลี่คลายอย่างไรนะคะ ต่อไปเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างญี่ปุ่นกับจีนนะคะ ความสัมพันธ์ระหว่างญี่ปุ่นกับจีนนั้นก็เช่นกันนะคะในช่วงเดือนนี้ก็เป็นประเด็นร้อนขึ้นมา ความตึงเครียดได้ทวีขึ้นเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานี่เองช่วงเวลาเดียวกันกับเกาหลีใต้นะคะเมื่อทางการจีนได้กล่าวถึงเรื่องการที่ทหารญี่ปุ่นในยุคสงครามโลกครั้งที่2แล้วก็ยุค ถึงยุคอาณานิคมด้วยนะคะ โดยทางการจีนได้ส่งเอกสาร 11 ฉบับให้แก่ยูเนสโกนะเกี่ยวกับเรื่องของ Comfort Women เกี่ยวกับเรื่องของ เหตุการณ์ในยุคสงครามโลกครั้งที่2นะคะ โดยเมื่อวันอังคารของสัปดาห์ที่ผ่านมานี่โฆษกกระทรวงการต่างประเทศของจีนนะคะได้กล่าวว่าเรายืนยันว่าจีนได้ส่งเอกสารต่างๆที่เกี่ยวข้องในเรื่อง Comfort Women ให้ยูเนสโกแล้ว แล้วก็ ซึ่งทางการเกาหลีใต้ก็อ้างถึงเรื่องนี้เช่นเดียวกันกับจีนนะคะก็ ทั้งนี้นะคะในวันพุธของสัปดาห์ที่ผ่านมานะก็มีปฏิกิริยาจากทางการของญี่ปุ่นก็คือ เลขาธิการรัฐมนตรีนายซูกะกล่าวในการประชุมว่า ปักกิ่งเนี่ยเอาเรื่องที่อ่อนไหวมาเป็นประเด็นทางการเมืองในขณะที่ญี่ปุ่นและจีนพยายามจะปรับปรุงความสัมพันธ์ต่อกันอยู่นะคะเรารู้สึกเสียใจเป็นอย่างยิ่งที่รื้อฟื้นเรื่องนี้ขึ้นมานะคะ ทั้งนี้นักประวัติศาสตร์จีนก็บางคนก็กล่าวว่ามี Comfort Women ราว 300,000 คนในขณะที่นักประวัติศาสตร์ญี่ปุ่นก็กล่าวว่ามี Comfort Women ประมาณ 40,000 ถึง 200,000 คนนะคะตัวเลขก็ไม่ตรงกันนะคะ ต่อมานะคะ จากการตอบโต้กันทางภาษานำมาซึ่งความตึงเครียดที่เพิ่มขึ้นในทะเลจีนตะวันออกนะคะเหตุการณ์เมื่อเช้าวันพุธของสัปดาห์ที่ผ่านมานี่เองนะคะจีนเนี่ยก็ตรวจพบนะเครื่องบิน F-15S ของญี่ปุ่นแล้วก็ TU-154 ของญี่ปุ่นเนี่ยบินอยู่บนทะเลจีนตะวันออกนะคะในเขต ADIZ นะคะ และในวันเดียวกันนะคะทางการจีนยังพบต่อไปว่ามีเครื่องบิน Aircraft YS-11EB และก็ OP-3 ของกองกำลังป้องกันตนเองของญี่ปุ่นในเขต ADIZ ในทะเลจีนตะวันออกด้วยนะคะ ความสัมพันธ์ระหว่างญี่ปุ่นกับจีนนี่ก็ที่จริงก็ตึงเครียดกันมาหลายปีแล้วนะคะ เริ่มตั้งแต่เดือนกันยาปี 2012 เมื่อญี่ปุ่นได้อ้างสิทธิในหลายเกาะที่เป็นกรณีพิพาท ในเอเชียในทะเลจีนตะวันออกนะคะ รวมทั้งเกาะเซนกากุและก็หรือว่าเกาะเดียวหยูในภาษาจีนด้วยนะคะ ต่อมานะคะสถานการณ์ต่อมาจีนก็ได้ส่งเรือลาดตระเวนนะคะไปใกล้ๆกับเกาะเซนกากุหรือเกาะเดียวหยูนะคะตั้งแต่เดือนตุลาปีที่แล้วนะคะก็จะไปตระเวนอยู่ที่เกาะนั้นก็ประมาณ4รอบต่อสัปดาห์นะคะ สถานการณ์ต่อมาก็คือในเดือนพฤศจิกายนปี 2013 จีนก็ได้ประกาศ ADIZ ในทะเลจีนตะวันออกนะซึ่งครอบคลุมเกาะเซนกากุหรือเกาะเดียวอยู่ด้วยนะไปทับซ้อนกับ เขตของ ญี่ปุ่นด้วยนะคะ ในเรื่องนี้เนี่ยนะคะก็เป็นเรื่องที่เป็นทั้งเรื่องประวัติศาสตร์ซึ่งเกี่ยวโยงกับเรื่องของทางการเมืองด้วยนะคะสถานการณ์การเมืองภายในญี่ปุ่นในตอนนี้นะคะก็นำโดยพรรครัฐบาลเสรีประชาธิปไตยหรือ LDP นะคะพรรคนี้ก็เป็นแนวพรรคแนวอนุรักษ์นิยม แล้วก็นายชินโซอาเบะนี่ก็จะเป็นนักการเมืองแนวอนุรักษ์นิยม และก็ชาตินิยมนะคะความพยายามของนายอาเบะนั่นก็คือ พยายามที่จะแก้ไขรัฐธรรมนูญของญี่ปุ่นมาตรา 9 เนี่ยที่ใช้มาตั้งแต่หลังสงครามโลกครั้งที่ 2 แล้วนะคะที่ ต้องการให้ญี่ปุ่นเนี่ยมีกองทัพ เหมือนกับกองทัพประเทศของอื่นๆนะคะ ซึ่ง กองทัพที่มีอยู่ในตอนนี้เนี่ยเป็นลักษณะของกองกำลังป้องกันตนเองนะคะ ซึ่งรัฐบาลพรรคฝ่ายรัฐบาลเนี่ยมีเสียงอยู่2ใน 3ทั้งในสภาล่างและสภาสูงของญี่ปุ่น ในเรื่องนี้ก็ จะต้องติดตามต่อไปนะคะว่าการแก้ไข รัฐธรรมนูญญี่ปุ่นให้ญี่ปุ่นเนี่ยมีกองทัพเหมือนกับกองทัพประเทศอื่นๆนั้นเป็นไปได้จริงหรือไม่นะคะจะมีแรงต้านจากนอกสภาหรือเปล่าหรือจะมีแรงต้านจากพรรคฝ่ายค้านหรือเปล่าปฏิกิริยาจากประเทศเพื่อนบ้านทั้ง ญี่ปุ่นแล้วก็เกาหลีจะเป็นอย่างไรนะคะเพราะว่าเขาก็มีประเด็นเรื่องทางประวัติศาสตร์กันมาหลายทศวรรษแล้วนะคะในเรื่องสถานการณ์ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ ญี่ปุ่นจีนเกาหลีในช่วงเดือนนี้ที่ล่าสุดก็ มีแค่เท่านี้นะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะลำดับต่อไปก็จะได้นำเสนอเกี่ยวกับเรื่องของแวดวงสังคมของญี่ปุ่นนะคะแล้วก็เรื่องของ ประเด็นทางการเมืองภายในประเทศนะคะซึ่ง มีประเด็นสำคัญอยู่สองเรื่องที่มันเชื่อมโยงกันนะคะได้แก่เรื่องของการ มีจุดยืนด้านพลังงานนิวเคลียร์ของรัฐบาลซึ่งเป็นขั้วตรงข้ามกับกระแสของภาคประชาสังคมอยู่ในขณะนี้นะคะโดยเฉพาะจากภายหลังที่เกิดวิกฤตที่เมืองฟุกุชิมะนะคะและอีกเรื่องหนึ่งก็เป็นเรื่องของ โอลิมปิกครั้งที่ 32 นะคะซึ่งญี่ปุ่นได้รับการคัดเลือกให้เป็นเจ้าภาพนะคะในปี 2020 และทั้งสองเรื่องนี้ ก็จะมีความสัมพันธ์กันใน หลายๆด้านของประเทศนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของประเด็นด้านสิ่งแวดล้อมและเรื่องของประเด็นด้านเศรษฐกิจเพราะว่ารัฐบาลชุดนี้เนี่ยต้องการที่จะฟื้นฟูเศรษฐกิจนะคะแล้วก็ประเด็นเรื่องของนโยบายพลังงานนิวเคลียร์แล้วก็เรื่องของการเป็นเจ้าภาพการจัดการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกครั้งนี้นะคะก็เป็นความหวังที่จะได้ช่วยเศรษฐกิจของประเทศให้กลับฟื้นขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะคะรวมถึง การ ต่างประเทศนะคะที่ญี่ปุ่นไปมีความสัมพันธ์ด้วยแต่ขณะเดียวกันก็ได้มีเสียงคัดค้านจากภาคประชาชนของในประเทศเองนะคะ ค่ะในเรื่องแรกนะคะในช่วงเดือนที่ผ่านมาเนี่ยก็จะเห็นว่าญี่ปุ่นเนี่ยย้ำจุดยืนในเรื่องของความร่วมมือด้านพลังงานนิวเคลียร์เพราะว่าญี่ปุ่นเองเนี่ยมีธงหลักว่านโยบายการส่งออกโรงไฟฟ้านิวเคลียร์เนี่ยเป็นกลยุทธ์สำคัญที่จะ พัฒนาการเติบโตทางเศรษฐกิจของประเทศด้วยอะค่ะแล้วก็ ทำให้ญี่ปุ่นเนี่ยพยายามที่จะ พัฒนาความสัมพันธ์แล้วก็ประชาสัมพันธ์ในเรื่องดังกล่าวนะคะ ซึ่งณตอนนี้เนี่ยทำรัฐบาลญี่ปุ่นร่วมกับภาคเอกชนก็ได้เตรียมพร้อมทุกอย่างแล้วนะคะแล้วก็ได้ทำความตกลงกับ ประเทศตุรกีไปเรียบร้อยแล้วนะคะซึ่งถ้าจะว่าไปแล้วเนี่ยเหตุการณ์นี้เมื่อสืบย้อนไปเมื่อตั้งแต่กลางปีที่แล้วถึงปลายปีเนี่ยก็จะเห็นว่าภายหลังจากที่นายกรัฐมนตรีเนี่ยได้ทำความตกลง กับ ประเทศตุรกีในการส่งออกโรงไฟฟ้านิวเคลียร์เนี่ยก็ทำให้เห็นว่ามีภาคประชาชนนะคะภาคประชาสังคมของภายในประเทศญี่ปุ่นคัดค้าน เรื่องการส่งออกเพราะว่า ประเทศเนี่ยกำลังบอบช้ำจาก ด้วยได้รับประสบการณ์บทเรียนจากเรื่องของโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ในทางที่ไม่ดีโดยเฉพาะ ในปี 2011 นี้นะคะแล้วก็ทำให้ เสียงได้รับกระแสต่อต้านจากภาคประชาชนนะคะแต่อย่างไรก็ตามนะคะที่ทำให้ปีนี้รัฐบาลเดินหน้านโยบายการใช้พลังงานนิวเคลียร์ ได้ อย่างมั่นใจมากขึ้นก็มี turning point จากการที่ผู้ว่ากรุงโตเกียวคนใหม่ที่เพิ่ง เลือกตั้งไปเมื่อเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะเป็นของพรรค LDP นะคะก็คือทำให้รัฐบาลมั่นใจมากขึ้นว่าเสียงของพรรคเนี่ยยังได้รับความเห็นชอบจากประชาชนนะคะอันนี้ก็เป็นที่มาที่ทำให้รัฐบาล เดินเกมเดินหน้าสนับสนุนการใช้ นโยบายพลังงานนิวเคลียร์นะคะอีกประเด็นหนึ่งนะคะซึ่ง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของนโยบายพลังงานนิวเคลียร์แล้วก็เรื่องของการเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกนะคะที่เป็นความหวังของรัฐบาลที่จะฟื้นฟูเศรษฐกิจของประเทศให้กลับคืนมาอีกครั้งนะคะก็ภายหลังจากที่ พรรค LDP ชนะการเลือกตั้ง ผู้ว่ากรุงโตเกียวนะคะก็เป็นโอกาสสำคัญที่นอกจากจะสามารถเดินหน้าการใช้นโยบายพลังงานนิวเคลียร์แล้วนะคะก็จะเป็น ถือว่าเป็นภาระที่ท้าทายของรัฐบาลและของท่านผู้ว่าคนใหม่ที่จะพยายามจัดการแข่งขัน กีฬาโอลิมปิกครั้งนี้ให้ดีที่สุดเพื่อที่จะกอบกู้ชื่อเสียงของประเทศกลับคืนมานะคะแล้วก็ทำให้เราได้เห็น ความ เคลื่อนไหวแล้วก็ แนวโน้มของการมีส่วนร่วมของท้องถิ่นมากขึ้นนะคะโดยเฉพาะในเรื่องแรกก็คือการที่ผู้ว่ากรุงโตเกียวเนี่ยนะคะได้ประกาศทบทวนแผนการเตรียมการเพื่อการเป็นเจ้าภาพการจัดการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกอีกครั้งหนึ่งเพื่อให้งานที่ออกมาเนี่ยดีมากยิ่งขึ้นแล้วก็ตรงกับพันธสัญญาที่ให้ไว้กับคณะกรรมการโอลิมปิกสากลด้วยในขณะเดียวกันก็จะได้ถือให้เป็นโอกาสในการทบทวนว่าสิ่งที่จะดำเนินการไปนี้จะ เมื่อภายหลังเสร็จสิ้นงานแล้วจะไม่มีผลย้อนกลับมากับประชาชนชาวโตเกียวในทางที่ไม่ดีในระยะยาวได้นะคะอีกประเด็นหนึ่งที่เห็นความร่วมมือของ ท้องถิ่นมากขึ้นก็คือเรื่องของที่จังหวัดฟุกุชิมะนะคะซึ่งผู้ว่าของจังหวัดฟุกุชิมะก็ได้เสนอตัวขอให้การวิ่งคบเพลิงในกีฬาโอลิมปิกครั้งนี้นะคะให้วิ่งผ่านที่เมืองฟุกุชิมะด้วยเนื่องจาก ญี่ปุ่นเนี่ยตั้งแต่ได้รับการคัดเลือกให้เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันเนี่ยประเด็นเรื่องของสิ่งแวดล้อมเรื่องของอันตรายจากผลพวงในวิกฤตโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ที่ฟุกุชิมะเมื่อปี 2011 เนี่ยเป็นประเด็นที่ชาวโลกวิตกกังวลเพราะฉะนั้นทางผู้ว่าเองก็อยากจะ แสดงให้เห็นว่า ประชาชนในจังหวัดก็ไม่ได้นิ่งดูดายรัฐบาลท้องถิ่นเองก็เร่งฟื้นฟูก็จะอยากจะโชว์ให้ชาวโลกได้เห็นแล้วก็มั่นใจที่จะเดินทางเข้ามาประเทศญี่ปุ่นนะคะ ในขณะเดียวกันก็ตัว นายกเทศมนตรีนี่ก็ได้มุมานะในการฟื้นฟูเมืองที่ได้รับผลกระทบจากวิกฤตนิวเคลียร์ครั้งนั้นจนได้รับเลือกให้เป็น1ใน 100 ของผู้ทรงอิทธิพลปี 2011 นะคะของนิตยสารไทม์ด้วยซึ่งก็จะเป็นเครื่องที่จะการันตีให้เห็นว่า ญี่ปุ่นพยายามที่จะเร่งฟื้นฟูเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับชาวโลกนะคะก็ต้องดูกันต่อไปว่า นโยบายการฟื้นฟูเศรษฐกิจโดยการ ส่งเสริมการใช้พลังงานนิวเคลียร์การส่งออกโรงไฟฟ้านิวเคลียร์แล้วก็เรื่องของ ขั้วตรงข้ามของภาคประชาชนที่มีเสียงกระแสต่อต้านแล้วก็เรื่องของความหวังที่ การเป็นเจ้าภาพโอลิมปิกครั้งนี้นะคะจะสามารถฟื้นฟูเศรษฐกิจของญี่ปุ่นได้หรือไม่นะคะก็รอดูต่อไปกันนะคะก็ขอจบแค่นี้นะคะขอบคุณค่ะ
ที่จริง ผมคิดว่าที่พวกเราใช้เวลาประมาณ 15 นาทีนี่ อันหนึ่งที่ผมคิดว่าน่าชื่นชมชาวญี่ปุ่นนะครับไม่ว่าเขาจะซบเซาอย่างไรนะครับยาวนานถึง 20 กว่าปีแต่เขาก็ต้องสู้ แล้วก็ไม่ยอมแพ้นะครับแล้วก็ภาครัฐเองภาคเอกชนประชาชนทุกคนก็สู้นะครับ ผมคิดว่าเป็นตัวอย่างที่ดีที่น่าชื่นชมเป็นวัฒนธรรมของนักสู้ขอบคุณมากครับ
ต้องขอบพระคุณ